ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใดสระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใดสระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอัจฉราอีกแล้วนะคะ วันนี้ในวิชาภาษาไทยแต่เป็นเล่มหลักภาษาสีม่วงนะคะ วันนี้นะเราเรียนมาแล้วทบทวนนะคะ เรียนมาแล้ววิชา หลักภาษาก็จะมีสระอาเนาะตัวแรกสระอีตัวที่สองต่อไป สระตัวที่3ของครูอัดนะคะ เราได้เรียนของคุณครูทรายมาแล้ว แต่คุณครูอัดก็จะได้เรียนต่ออีกนะคะ เป็นการเพิ่มนะคะ นักเรียนเรียนมาก นักเรียนก็จะเก่งมาก วันนี้จะเสนอสระอูค่ะ เหมือนกับเพลงที่หนูได้ฟังไปในคลิปเห็นไหมคะนะคะ วันนี้สระอูนะคะสระอู นักเรียนดูปากคุณครูนะคะสระอู อยู่ตรงไหนของพยัญชนะคะ สังเกตเรียนมาแล้วแต่ต้องรู้นะคะสระอูจะอยู่ด้านล่างพยัญชนะค่ะนะคะสระอูอยู่ด้านล่างพยัญชนะนะคะ สระ3ตัวมีลักษณะต่างกันนะคะ ตัวแรกสระอาทบทวนนะคะ ตามหลังพยัญชนะใช่ไหมคะ สระอีอยู่บนพยัญชนะค่ะ ต่อไปสระอูจะอยู่ด้านล่างพยัญชนะนะคะสระอูอยู่ด้านล่างนะคะ จำไว้นะคะสระอูอยู่ด้านล่างพยัญชนะ แล้วเป็นสระเสียงยาวค่ะ นะคะเดี๋ยววันนี้เรามารู้จักสระอูกันดีกว่านะคะนักเรียนเอาหนังสือ หลักภาษานะคะเล่มสีม่วงขึ้นมาเลยค่ะนะคะเล่มสีม่วงนะคะแต่ของคุณครูจะเป็นเล่มสีชมพูนะคะของนักเรียนเป็นสีม่วงค่ะเอานักเรียนเอาขึ้นมาเลยนะคะของคุณครูจะเป็นฉบับเก่าเนาะนะจะเป็นสีชมพูแต่ของนักเรียนสีม่วงนะคะมาดูกันเลยค่ะนะคะสระอูจะไม่ได้ต่อจากสระอาและสระอีนะคะของนักเรียนจะข้ามมาที่หน้า 25 นะคะจำไว้นะคะหน้า 25 นะคะใครไม่ได้ดูคลิปนี้จะต้องทำไม่ถูกแน่ๆเลยนะหาสระอูไม่เจอนะคะอยู่หน้า 25 นะคะคุณครูจะข้ามมาก่อนนะคะจะอยู่ในบทที่ 6 ค่ะลูกนะคะบทที่ 6 จะเป็นสระอูนะคะเขาบอกว่าข้อ1นะมาดูคำสำคัญของเรื่องนี้กันก่อนนะคะข้อ1สระอูมีเสียงยาวนะคะ2เขียนไว้ใต้พยัญชนะต้นเช่นดออูดูปออูปูถออูถูละนะคะมีอีกเยอะแยะมากมายเลยเป็นยันใหญ่นะคะต่อไปข้อ3ค่ะคำที่ใช้สระอูและมีตัวสะกดเช่น ดูให้ดีนะคะมีตัวสะกดขวาจะขีดตัวสะกดให้ดูก่อนนะคะ ลองสะกดนะคะดออูดอดูดเห็นไหมคะจากคำว่าดูนะคะนักเรียนดูนะคะจากคำว่าดูดออูดูนะคะต่อไปมีตัวสะกดตามมาดออูดูดูดอดูดค่ะเห็นไหมคะเป็นคำว่าดูดไปแล้วนะคะหรือนักเรียนจะสะกดว่าดออูดอดูดก็ได้นะคะไม่ผิดนะคะ ต่อไปปออูถ้าไม่มีตัวสะกดจะอ่านว่าปออูปูใช่ไหมคะ ปออูปูแต่พอมีตัวสะกดปออูปูปูนอปูนเลยค่ะเห็นไหมคะมีความหมายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นคำว่าปูนเช่นบ้านของเราสร้างด้วยปูนนะคะทออูถูเห็นไหมคะถ้าไม่มีตัวสะกดจะอ่านว่าถูแต่พอใส่ตัวสะกดทออูถูถูกอถูกค่ะหรือนักเรียนจะสะกดว่าทออูกอถูกก็ได้นะคะสะกดได้2แบบจำไว้นะคะ เอาอีกครั้งหนึ่งดออูดอดูดอ่านว่าดูดเช่นดูดน้ำดูดนมนะคะปออูนอปูนนะคะปูนที่สร้างบ้านนะคะบ้านปูนนะปออูนอปูน หรือปูนกินหมากของคุณย่าคุณยายนะคะทออูกอถูกอ่านว่าถูกนักเรียนทำถูกต้องนักเรียนก็จะได้เครื่องหมายถูกนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนสระอูกันนะคะสระอูนะคะก็อยู่ล่างพยัญชนะเห็นไหมคะตรงนี้แสดงว่ามีพยัญชนะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะสระอูเห็นไหมคะจะเขียนแค่ครึ่งหนึ่งของพยัญชนะนะจำไว้นะคะหัวจะอยู่ครึ่งหนึ่งของพยัญชนะหัวกลมก่อนเลยค่ะดึงลงมาถอยหลังตรงและดึงขึ้นนะคะจำไว้ว่าปลายหางของสระอูเนี่ยจะต้องเป็นไงคะลูกอยู่ตรงกับปลายท้ายของพยัญชนะที่เขากำกับอยู่นะคะเห็นไหมคะสังเกตดูนะ แล้วหัวของสระอูจะอยู่ครึ่งหนึ่งของพยัญชนะที่เขาอยู่นะคะไม่เต็มนะไม่เต็มพยัญชนะนะใครเขียนตัวใหญ่อ้วนๆมานั่นคือผิดเลยนะคะลูกต่อไปอันนี้ให้นักเรียนหัดเขียนสระอูค่ะลูกนะคะทำตามเขาเลยขีดก่อนนะคะแล้วก็เขียน ขีดแบบนี้นะคะแล้วเขียนสระอูนะคะ ด้านล่างนะคะแค่นี้เองเล็กๆนะคะไม่ต้องใหญ่นะสระอูไม่ใช่ขอไข่นะคะลูกดูดีๆนะจะเหมือนบอใบไม้ตัวน้อยๆนะคะโอเคค่ะ นะทีนี้ครูเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะลูกมาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะดูข้อกอไก่นะคะ ฝึกอ่านบทร้อยกรองคำที่ใช้สระอูนะคะฝึกอ่านบทร้อยกรองคำที่ใช้สระอู ดูหนูสู่รูงูนะคะอ่านตามคุณครูนะคะดูหนูสู่รูงูงูสุดสู้หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่รูปงูทู่ หนูมูทู นะคะอันนี้เป็นกาบห่อโครงเหเรือนะคะ ของท่านประภาสทานทองแดงนะคะของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรนะคะลูกนะ ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่รูปงูทูหนูมูทู นะคะเป็นบทร้องเล่นก็ได้นะคะสระอูทั้งนั้นเลยลูก หนูสังเกตดูนะคะสระอูทั้งนั้นเลยอยู่ด้านล่างยกเว้นตัวนี้นะคะตัวนี้ไม่ใช่สระอูนะเป็นสระอุนะ ดูดีๆนะคะสระอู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 หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะอยู่ด้านล่างพยัญชนะเห็นไหมคะถ้า ดูคำว่าหนูนะคะลูกหนูดูคำว่าหนู ดูคำว่าหนูเห็นไหมคะหอนำนอ ตัวหอนำตัวนอสระอูจะอยู่หลัง ตัวท้ายนะคะไม่ไปอยู่บนไม่ไปอยู่ล่างของหอหีบนะคะมันก็จะอ่านอีกความหมายหนึ่งเลยนะคะลูกใส่ให้ถูกนะคะหอนออูหนูเนี่ยนะคะโอเคนะคะลูกคุณครูผ่านนะคะข้อนี้ให้นักเรียน เขาบอกว่าฝึกอ่านบทร้อยกรองเฉยๆนักเรียนก็อ่านตามคุณครูเลยอีกครั้งหนึ่งนะคะดูหนูสู่รูงูงูสู่สู้หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่รูปงูทูหนูมูทู นะคะ ต่อไปค่ะข้อขอไข่เขาบอกว่าเติมพยัญชนะต้นให้เป็นคำที่มีความหมายแล้วหัดอ่านค่ะลูก แค่นั้นเองหนูเขียนลงมาเลยนะอยากเขียนอะไรแต่ต้องคำที่หนูเอามาเขียนต้องมีความหมายเช่นคำว่ากออูกูได้ไหมคะครูอาจเคยสอนมาแล้ว นะคะกออูกูได้ไหมลูกจำได้ไหมที่พี่หมูหวานเอามาสอนนะคะกออูกูมีความหมายนะคะ แต่ไม่นิยมเอามาใช้พูดกันนะกออูกูก็ได้งออูงูได้ไหมคะได้หรือใครยังคิดไม่ออกดูข้างบนเอาลงมาเขียนข้างล่างได้เลยเห็นไหม เข้าใจไหมคะ สำหรับอันนี้มีตัวสะกดอุ้ยมีตัวสะกดตามมาเอาละเอาคำว่าอะไรดีลองเอามาใส่สิ เช่นคำว่าอะไรลอลิงใส่สิคะเอาลอลิงมาใส่เอาสมมุติว่าลอลิงใส่นะครูอาจเขียนให้ดูก็ได้ลอลิงหนึ่งตัวนะเอาละนะ นักเรียนลองสะกดเลยลออูกอ ลูกเห็นไหมคะมีความหมายขึ้นมาแล้วโอ้ยมีความหมายขึ้นมาแล้วคำนี้ล่ะ มีสระอูและงองูเป็นตัวสะกด เช่นเวลา บ้านใครเลี้ยงสุนัข ถ้าสุนัขมันเหงาเหงาเราก็จะพาสุนัขไปเดินเราจะต้องเอาสายมาคล้องคอแล้วเราต้องทำอะไรสุนัขคะ เห็นไหมเดาได้แล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็เอามาใส่ครูอาจจะไม่บอกนะครูอาจใบ้เฉยๆจะไม่บอก คำนี้นะคะอย่างเช่นนักเรียนดื่มนมเอาหลอดมาใช้เอาหลอดมาใช้แทนที่จะใช้แก้วเอาหลอดมาเราเรียกว่าการอะไรเอาหลอดมาเราเรียกว่าการอะไรมีสระอูดอเด็กสะกด โอเคแต่ผ่านนะครูไม่บอกนะนักเรียนต้องเติมเอง สำหรับคำนี้อุ้ยมีตั้งหลายตัว ที่สร้างบ้านก็ได้หรือคำแทนตัวของผู้หญิงผู้หญิงจะชอบแทนตัวไม่ได้ไม่ได้ของผู้หญิงไม่ได้ไม่ได้ขอโทษขอโทษต้องสระอุยตรงนี้ถึงจะใช่แต่อันนี้เอาที่เขาสร้างบ้านนั่นแหละลูกน่ได้นะคะ ต่อไปอีกคำหนึ่งนักเรียนก็คิดเองคุณอาจไม่ใบ้แล้วนะคะแค่นี้เองนะคะง่ายๆนะคะเติมแล้วต้องมีความหมายนะคะช่วยกันคิดนะกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะสนุกดีนะคะต่อไปค่ะคอควายค่ะลูกเติมคำสระอูที่มีความหมายเอาละ อันนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นะครูอาจจะใบ้ให้ตะอะไรดีเนาะเอาไว้ตอกบ้านตะอะไรคะเอาไว้ตอกเวลามันฝาบ้านจะหลุดเราก็ใช้กับคู่กับค้อนตะอะไรลูก ได้แล้วนะแหลมๆน่ะ ครูอาจไม่เขียนให้ต่อไปปลาเอาปลาอะไรดีเนาะฮะปลาที่มีสระอูปลาหมูได้ไหมก็ได้นะปลาหมูหรือปลาอะไรนะที่เอามาทอดกินกับน้ำพริกกะปิปลาอะไร เห็นไหมคะสนุกดีมีตั้งหลายคำนะคะเอาเลือกเอามาใส่เลยแต่ต้องเป็นคำที่พอใส่แล้วจะต้องมีอะไรลูกมีความหมายค่ะจะต้องเป็นคำที่มีความหมายเท่านั้นนะคะ วัดขีดเส้นใต้ให้ดูเลยนะต้องเป็นคำที่มีความหมายเท่านั้นนะคะบางคนใส่มาแล้วไม่มีความหมายนะต่อไปข้ององูค่ะโยงเส้นภาพและคำที่ใช้สระอูให้สัมพันธ์กันข้อนี้อุปกรณ์นักเรียนจะต้องมีไม้บรรทัดแล้วนะคะเช่นภาพนี้ มีรูปเด็กผู้หญิงนะคะก็คือคำว่าอะไรครูอาจจะสอนอ่านก่อนดีกว่านะอ่านคำด้านขวามือก่อนคำแรกอ่านว่าจมูกค่ะ อีกครั้งนะคะจมูกนะคะคำที่สองอ่านว่ารูปนะคะรออูปอรูปนะคะอันนี้จมูกนะคะจออาจจะหอมออูกอหมูกนะคะอ่านแบบมีหอนำหรือจะเป็นจมออูกอจมูกก็ได้นะคะต่อไปคำนี้อ่านว่าหออูหูค่ะอ่านว่าหูต่อไปหอมออูหมูค่ะเห็นไหมคะต่อไปค่ะหอนออูหนูต่อไปปออูปูคำเหล่านี้ด้านขวามือนะคะตรงกับ รูปภาพไหนนักเรียนโยงเส้นไปนะคะเช่น นักเรียนทำอันนี้อะไรเอ่ยเขาชี้มาที่อะไรคะหูใช่ไหมคะแค่นี้เองนักเรียนวางไม้บรรทัดแล้วขีดเส้นใต้นะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างแค่อันเดียวนะพอแล้วนักเรียนก็ทำเองได้เลยนะครูอาจสอนอ่านแล้วใครฟังไม่ทันกรอคลิปก็ไปดูใหม่นะว่ามันอ่านว่าอะไรบ้างนะคะหรือใครจะแจกลูกเอง เริ่มแจกลูกเป็นแล้วแจกเองได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอคุณแม่อ่านให้ฟังก็ได้นะคะอย่างเช่นคำนี้ก็หอมออูหมูเห็นไหมคะหอนออูหนูอย่างเงี้ยค่ะปออูปูอ่านได้แล้วนะครูอาจสอนไปแล้วเก่งอยู่แล้วค่ะลูกๆคุณครู นะคะต่อไปจอจานลูกเติมคำที่ใช้สระอูในช่องว่างให้ได้ใจความค่ะเพราะฉะนั้นคำที่เอามาเติมจะต้องมีความหมายค่ะนะต้องมีความหมายข้อหนึ่งกว่าจะใบ้ให้นะฟังดีๆนะแก้วตาจุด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 ไพเราะ เราใช้อะไรในการ ใช้ปากใช้ปากทำอะไรลูกอะไรให้ไพเราะ เปล่งเสียงออกมาแล้วเรียกว่าการอะไร พอ อูดอพูดนั่นเองนักเรียนก็ใส่คำว่าพูดเห็นไหมครูอาจใบให้หนึ่งข้อนะข้อเดียวนะ เขียนให้เต็มบรรทัดแค่นี้เองต่อไปเราใช้อะไรหายใจอุ้ยคำนี้มีอยู่ที่หนูโยงเส้นไปดูเลยที่เราโยงเส้นนะคะใช้อะไรหายใจต่อไปข้อ3ค่ะพี่ช่วยคุณแม่อะไรบ้าน การทำความสะอาดบ้านเราเรียกว่าการอะไรบ้าน จุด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 บ้านเห็นไหมคะอุ้ยง่ายมากข้อ4ค่ะฉันเห็นอะไรจุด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 ขึ้นมาจากรูสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ในรูคะ อยู่ในนาล่ะมีหลายอย่างเลยที่อยู่ในรูนะสระอูนะที่เป็นสระอูนะตัวที่มันฉกเราก็ได้นี่ก็ได้เห็นไหมเขาใบ้มาอยู่ข้างๆฉกเราเนี่ยเขาเรียกตัวอะไรเนี่ยตัวเนี้ยหน้าตาน่ารักน่ารักเนี่ยแต่ตัวจริงไม่ค่อยน่ารักนะน่ากลัวนะ นั้นอยู่ในรูโอเคต่อไปข้อ5ค่ะเราเรียนหนังสือให้มีความอะไรอันนี้จะมีวรรณยุกต์ด้วยขวัญใบให้ความอะไรลูก เราเรียนแล้วเราก็จะมีความจุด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  นั่นแหละนะคะเอามาเติม มีวรรณยุกต์โทด้วยขวัญใบแค่นี้ ต่อไปข้อ 6 นกอะไรจุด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 รำแพนหางสวยงาม ข้อนี้หลายคนจะบอกว่านกยุง นกยุงมีไหมไม่มีนะในเพราะว่าตอนนี้ครูอาจให้ทำสระอะไรนักเรียนต้องดูให้ดีนะคะสระอูเพราะฉะนั้นไม่ใช่นกยุงยุงนั่นมันกัดเราแต่นกนี่ตัวนี้เราเรียกว่านกยูงนะคะยูงสะกดที่ยูงยออูงอยูงเขียนยังไงครูอาจสะกดให้ฟังแล้วไปเขียนเอาเองยออูงอยูงนะคะนกยูงนะรำแพนหางสวยงามเนี่ยการที่เขากางหางออกแบบนี้เราเรียกว่าการรำแพนเห็นไหมคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ7นกจุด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 หากินในเวลากลางคืนเนี่ยนกตัวนี้เลยเหมือนกับสระอาที่ครูอ่านให้ฝึกอ่านจำได้ไหมพี่อะไรนะหากินเวลากลางคืนเอาใส่มาคำว่าฮูกเขียนไม่เป็นใช่ไหมครูอาจสะกดให้แต่ไปเขียนเองนะฮอฮอฟังเสียงให้ดีนะคะฮออูกอฮูกอีกครั้งหนึ่งค่ะฮออูกอฮูกนะเอามาเขียนตรงนี้นะคะต่อไปเลยลูกหน้าสุดจะหน้าสุดท้ายละ โอ้ยอันนี้ง่ายข้อชอชิงบอกชื่อภาพต่อไปนี้ด้วยคำที่ใช้สระอูนั่นเองค่ะเห็นไหมคะนักเรียนจำไม่ได้นักเรียนมาเปิดดูหน้านี้ก็ได้ที่นักเรียนทำเห็นไหมมีคำให้ ง่ายๆเลยนะอันนี้อ่านว่าอะไรนะงูคำนี้อ่านว่าอะไรนกอะไรนะเมื่อกี้ที่ลำแพนหางน่ะครูอ่านบอกไปเมื่อกี้ นกยูงเห็นไหมอันนี้อะไรลูก อยู่ในร่างกายเราก็ต้องมีส่วนประกอบตัวเนี้ยไม่งั้นเราจะเดินไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรหรือว่าไอตัวที่หมาชอบแทะ นะสุนัขเราชอบแทะเขาเรียกว่ากระดูกเห็นไหมคะกระดูกนักเรียนแจกลูกตามคุณครูได้เลยนะคะครูอาจจะแจกลูกให้ฟังกรออะกระดออูกอดูกเขียนตามที่ครูอาจบอกเลยค่ะกรออะกระดออูกอดูกกระดูกนะคะนักเรียนก็เขียนเลยนะครูอาจแจกลูกให้ฟังแล้วต่อไปคำนี้ค่ะแอบอยู่ในซอกบ้านเรานะคะกัดข้าวของพังแล้วก็ขี้เหม็นด้วยตัวเนี้ยร้องจี๊ดจี๊ดเนี่ยหนูค่ะลูกหนูหอนออูหนูนักเรียนเขียนลงไปเลยอันนี้ภาพสุดท้ายเป็นผลไม้นะคะชื่อว่าชมพู่นะคะชมพู่ นะคะชมพู่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะโอเคค่ะผ่านนะคะลูกต่อไปข้อต่อไปชอช้างเลยเขาบอกว่าขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระอูนะคะลูกหมูมองปูน้อยเจ้างูคอยมาแอบดู ลูกหนูแทะชมพู่หัวปลาทูอร่อยจริง ศึกษาหาความรู้บูชาครูนะชายหญิง พูดดีคิดดียิ่งทำทุกสิ่งให้ดีไว้เห็นไหมคะอันนี้เป็นบทร้องเล่นนะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระอูนะคะเช่นนักเรียนดูทีละวรรคเลย วรรคแรกลูกหมูมองปูน้อยนักเรียนดูเลยค่ะสระอูนักเรียนขีดเส้นใต้หมูมีไหมหมูมีสระอูขีดเส้นใต้มองไม่มีผ่านนะคะต่อไปปูขีดเส้นใต้ต่อไปน้อยไม่มีก็ไม่ต้องขีดนะคะแค่นี้เองแล้วก็ค่อยมาทำทีละบรรทัดบรรทัดนี้เสร็จลงมาบรรทัดล่างไม่ใช่ทำตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยนักเรียนจะหาไม่ครบนะคะโอเคนะคะผ่านนะคะลูก แล้วก็จบนะคะทิ้งท้ายกันด้วยเพลงนะคะ สำหรับเพลงนี้นะคะคุณครูอัดก็จะอ่านให้ฟังนะคะเป็นทำนองเพลงจีนนะคะ ดูสิปูดูหนู ปูชีดูหนูอยู่ในรูสระอูนั้นอยู่ที่ใด สระอูนั้นอยู่ล่างไง นะคะเร็วคิดเถิดคุณหนูสระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอู นะคะครูอาจจะร้องไม่เหมือนในคลิปนะคะนักเรียนก็ไปหัดฟังนะคะเปิดคลิปดูอีกทีนึงนะคะต้นคลิปก็จะมีเพลงแต่เป็นทำนองเพลงจีนนะคะโอเคค่ะวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่สระตัวหน้านะคะอย่าลืมนะคะว่าสระอูอยู่หน้า25นะคะจะทำจนถึงหน้า29นะคะอย่าลืมนะคะเปิดให้เจอนะคะหน้า25ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะ